เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะใส่กระดูกอ่อนนะคะ
เห็ดเพาะ
ไปเริ่มทำกันเลย ตั้งกระทะ เราก็จะมาใส่ใบหญ้า
นาง
โอเคใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะ คะเพื่อนเรามาตักใส่จานกันเลยค่ะ
Down upon my feet. The offering is never bleak.
ตัก
I'm listening in like a kid just finished it, can't be undid.
ใช้ แรงกันเดี๋ยวหลวงพ่อก็ใช้ ปู
Leave me stranded on the carpet and under the faucet. You're my alibi.
อ่าถึงเครื่องนี่รู้ร้อนนะปลาราพึ่งนะ
อืม